ปลาช่อนเลยครับปลาช่อนหรือใบไม้วะเนี่ย ใบไม้มั้ง ที่เดิมหมด ต้องอยู่สักมุมหนึ่งแล้ววะ <laughs> น้ำขึ้นสวยขนาดนี้ นั่น นั่นบอกแล้วต้องอยู่สักมุมหนึ่งแล้ววะมุมหนึ่งแล้ววะหืม ใสสวยเลย เดี๋ยวเอาทางขึ้นก่อน อย่าหลุดนะ <laughs> บอกแล้วมันต้องอยู่สักมุมหนึ่งแล้ววะ <laughs> ตามกัดอย่างโหดครับผม คลองนี้มาดูตอนน้ำขึ้นอีกทีครับก็กัดอีก มันมันขึ้นเริ่มแบบ ไซสวยเลย <laughs> อ้วนปุ๊กเป็นหมูเลย ฝากด้วยครับผมวันนี้ตกปลาหน้าดำหน้าแดงเลยเนี่ยครับฝากด้วยครับ ใหญ่นะครึ่งโลได้นะตัวเนี้ยครึ่งโลกว่าด้วยอ้วนปุ๊กเลยยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมโอเค ฝากไว้ด้วยครับสุดยอดมากครับผม ไปไหนอ่ะไอ้หนุ่ม